จากโรงงาน
นี่คือเขาดูการดูคัดเลือกการดูอาหารหยาบเนาะ
ครับ ครับอันนี้
อันนี้ไปเอาจากโรงงานที่เป็นทำกระป๋องข้าวโพดกระป๋อง
ครับโรงงานโอ้กระป๋องจากโรงงานมันเป็นเศษอาหารเศษ
เพิ่นคิดกิโลอย่างไรครับ
ก็อยู่ประมาณ40ตังค์ครับ
หรือว่า กิโลละ40 ตังค์
ครับมันก็เป็นต้นทุนเหมือนกันแต่มันก็นี่หน่อยมันก็ถ้ามีตัวนี้ก็มันเหมือนกับว่ามันแบบปอเปิงเฟืองเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับอันนี้เพิ่นยังไม่ได้ต้มเตือนนะครับ
อันนี้โลกผ่านกรรมวิธีทั้งหมดแล้ว
อ๋อก็คือลวกมาแล้ว
ครับ
เขาบ่ต้องเอาตากแดดอย่างสักอย่างครับ
นี่เดิน คือตามหลักต้องใส่ถุงไง แต่ที่ผมนี่กำลังมาเมื่อคืนเนี่ยผม
อ๋อยังไม่ได้ใส่ถุงด้วย
ครับผมเอารถดำกำลังมันลงแต่คืนนี่
อ๋ออันนี้กำลังเอาลงคือหลังจากนี้เขาต้องเอาแพ็คใส่ถุงใส่กระสอบไว้
ครับ ใส่ถุงแต่งูผมเยอะผมอ่ะอันนี้นะผมจะเอาผ้าเต็นท์มาคลุมแล้วละ
อ๋อเพราะว่าเขาเดี๋ยวมันก็หมดแล้วเนาะครับ
หมดละที่ค้านไปเปิดถุงใหม่
แต่ถ้าเราไม่ได้ใจนักเขาซื้อมานักเขาก็เอาใส่ถุงกระสอบไว้
อ่าอันนี้ครับอันนี้เป็นซังข้าวโพดเนาะ
ครับ อันนี้เป็นสังข้าวโพด
ครับอันนี้เป็นอันนี้ ก็อาหารหลักๆแต่ก็คือหญ้าสดหลังบ้านครับ
ครับ
หญ้าสด ตัวนี้เป็นบางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่ได้มีนะ
แล้วแต่ช่วงเนาะ
ครับถ้ามันฤดูมันโอเคก็ได้อยู่
ครับ อย่างสังข้าวโพดนี่มันมาเป็นทอบเป็น
มันมาเป็นล็อกเป็น
รอบเป็นรอบบางช่วงก็มีบางช่วงก็มี
ครับบางคนกับโรงงานขาด
แต่นี่จะไม่ได้กินตลอดเนาะก็เป็นเสริมด้วยกัน
ครับ เสริมด้วยกันแต่หลักๆนี่ก็เป็นหญ้า
อ๋อ หญ้าครับเดี๋ยวเราจะไปดูหญ้านะครับเนาะ
ครับ